ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าอยาก take care กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนะครับวันนี้พี่ใหญ่ก็จะพามาเฮ็ด ปลาสลิดแดดเดียวครับ ครับปลาสลิดแดดเดียวนะครับ บ่แม่นบางบ่อนะครับ นะครับมาชมวิธีขั้นตอนกันครับผม
มีบ่อเดียวบ่มีบางบ่อ
ตอนนี้มีบ่อเดียวครับ
พันบางบ่อแต่เรามีบ่อเดียว
นะครับ สดๆจากบ่อเลยนี่ยังดินตับเดียวเดียวอยู่ นะครับ นี่ครับ อันนี้วิธีการถอดเกล็ดกันครับ
ดูฝีมือนะ
ใช้ช้อนนะครับ
ฝีมือเด็กอนุบาลนะครับ
อันนี้ชื่อน้องอะไรครับ
ดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย
ชื่อน้องโชอีครับ
น้องโชอีครับ
อร่อยไหม
วันนี้น้องโชอีจะพามาทำสลิดแดดเดียวนะครับ
อร่อยแน่นอน
ตอนนี้ปลายังมีหัวอยู่นะครับ อีกสักหน่อยจะไม่มีหัวแล้วครับ
ปลามันโง่
นี่ครับ
ปลาไม่มีหัวคือปลาโง่ นะไข่เต็มท้องเลยครับ
โอ้มาดูไข่ครับ นี่ครับ
อ้าว
อันนี้ไข่เราแยกออกใช่ไหมครับ
ต้องแยกครับ
เห็นตั้งแต่เขาใส่น้ำมันนะครับ
เราก็ต้องตากแห้งก่อนแล้วค่อยใส่ครับ ไม่งั้นไส้เน่าครับ พุงจะไม่แห้งครับ
ไข่เต็มท้องนะครับ ใครสนใจติดต่อสั่งได้นะครับ
แต่จะได้เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ
ออเดอร์เราเต็มเพียบ ครับตัวนี้มีไข่ ตัวนี้เขายัดไว้บ่
อ้าวลืมออก
ครับหลังจากที่เรา เอาเกล็ดปลาแล้วก็ไส้ออกแล้วนะครับแล้วก็นำปลามาแช่น้ำเกลือนะครับ น้ำนี่ก็คือน้ำเกลือนะครับ ผสมเกลือละลายน้ำลงไปแช่ไว้นะครับทิ้งไว้ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็รอตากนะครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนการตากปลาแล้วครับผมก็ไม่ยากครับผม นำปลาตากแดดนะครับใส่ตะข่ายนะครับ
มุ้งลวดก็ตั้งเยอะแยะคุณ
ก็ของที่เรามีนะครับมุ้งลวดพอดีประตูมุ้งลวดมันเหลือนะครับ แล้วก็ใช้ดัดแปลงมาทำเป็นตะข่ายตากปลานะครับ
ต้อง เอาพัดลมใหญ่มาเป่า ไล่มัน
ทำให้มันแห้งแดดเดียวนะครับแดดแรงอยู่วันนี้นะครับผม ครับเป็นไงบ้างครับปลาสลิดนะครับของเรานะครับ นะครับ ก็ตัว กำลังอร่อยนะครับผม นะเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาทอดให้ชิมกันนะครับให้ดูกันว่า รสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับผม สามารถทำกินเองได้ครับผมง่ายๆครับก็เอา ปาดหัวออก เอาเกล็ดออกแล้วก็ปาดอย่างที่ถ่ายทำให้ดูนะครับแล้วก็ เราก็ละลายเกลือใส่น้ำไว้นะครับผม ก็สำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับตอนละลายเกลือถ้าเรากะปริมาณ ไม่ถูกก็จะเค็มไปจืดไปนะครับผมก็ พยายามตวงให้ เหมาะสมนะครับผม ครับเดี๋ยวตอนเย็นมาชมการ ทอดปลากันครับ
9 ตัว 10 ตัว 100
นี่ครับถุงละ100ครับผมถุงละ100มีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 9ตัวครับผม ครับ9ตัว
อ้าว
ถุงละ100ครับสั่งจองได้ครับโน่นครับเห็นไหมครับ
นี่ ไปทุกตัว
ก็จะมาตามหาส่งปลาสลิด นะครับ บ้านเพื่อนนายเอส ซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายนะ หลังที่สองเด้ มันมาแล้ว
นั่นไงอยู่หน้าบ้านพอดี
หน้าบ้านพอดีครับ สระเบอร์โลเนาะ
ก็ตัวเล็กหอยเลื่อนไง
นี่ครับ 4 ถุงนะครับ นี่ ครับ อยู่ครบครับ เมื่อกี้ขี่มาถุงปลิวออกเว้นๆ
โอ้ยไล่สดเข้ามาเนี่ย ไล่สดต้องส่งลูกค้ามาเนี่ย
<laughs> ล่าสุดสนุกค่ะ
ขอเลขบัญชีหน่อยครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง
เอา ฮะ เลขบัญชีเขาอย่างอยู่ในโทรศัพท์นี่หว่า
จำไม่ได้
จบครับ <laughs> ครับส่งของลูกค้าครับ
มันมีแต่ใบใหญ่ๆ